สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
สวัสดี 5,000 คนดูค่ะ สวัสดี 5,000 คนใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เสียบเนี่ย สวัสดี 5,400 คนดูค่ะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะลูกค้า ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เอาของไปเก็บห้องก่อนดิ นี่ข้างๆเลย ให้เอาของไปเก็บไปที่ห้องก่อนแล้วก็ค่อยมา สวัสดี 6,200 ค่ะ ผมยาวไวมากเลยเนี่ย สวัสดี 6,500 คนดูนะคะ สวัสดี 6,500 คนดู 6,600 คนดู เราจะมาที่รัฐบาลไทยวันนี้กัน งวดนี้กัน วันนี้กันว่าซั่น เราจะมาที่รัฐบาลไทยงวดนี้กัน สวัสดี 7,400 คนดู สวัสดี 7,400 คนดู 7,600 เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี 8,100 คนดูนะคะ สวัสดี 8,800 คนดูลูกค้า ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อย เดี๋ยว 10,000 คนเราจะเริ่มกันเลย เดี๋ยวพอครบ 10,000 คนดูปุ๊บเราจะเริ่มกันเลย วันนี้เราจะแบบเมาท์มอยหอยสังเรื่อยเปื่อย น้องบอลมาแล้ว บอลมาถึงบ้านแล้วค่ะ ลากทำไมอ่ะ
ไม่ได้ลากมันหลุดมือ
สวัสดี 9,900 คนดูนะคะ สวัสดี 9,900 คนดู ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ 10,000 คนแล้วมาเราเริ่มกันเลยนะคะ ลูกค้าใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เราจะมากันที่รัฐบาลไทย เราจะมากันที่รัฐบาลไทยนะคะ 10,500 คนดู รัฐบาลไทยงวดนี้นะคะ หนึ่งจะทำการจุดธูปปู่ในวันพรุ่งนี้ ขอแก้วธูปมาได้ปะ อยู่ในห้อง 11,300 คนดูลูกค้า เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ รัฐบาลไทยตัว รัฐบาลไทยงวดนี้มีเลขไหนดังบ้างอะ เลขไหนเป็นเลขอั้น เลขไหนเป็นเลขดังบ้าง งวดนี้เลขไหนดังบ้างคะ เลขไหนอั้นบ้าง สวัสดี 12,200 คนดู ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ งวดนี้เลขไหนดังบ้างคะ เลขไหนอั้นบ้าง เลขไหนอั้น เลขไหนดังบ้าง ลืมไฟแช็กอีกแล้ว ไฟแช็กอยู่ตรงโต๊ะเลย ตรงโต๊ะเนี่ย ไฟแช็ก ป๊าป๊ามันจะมีกล่องธูปอยู่ตรงนี้ป่ะ สีขาว กล่องสีขาวกล่องธูปอะ
กล่องริมใช่ไหม เห็น ในห้อง
สวัสดี 12,900 คนดูลูกค้าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย 13,000 คนดู เราจะไปที่รัฐบาลไทยในงวดนี้ 13,100 คนดูใครเข้ามาแล้วนะคะฝากจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนให้หนึ่งหน่อย ฝากจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนให้หนึ่งหน่อยนะคะหนึ่งจะไปทีละตัว กำลังหาอุปกรณ์แป๊บนึงนะ8998อีกตามเคย มันเป็นเลขอันทุกงวดทุกงวดเลยนะ8998เนี่ยเนาะ ดังทุกงวดอันทุกงวด ก็สวยนะคะ สวยอะ 13,500 คนดู ลูกค้าขา พี่เจอไปเช็คยัง 13,600 คนดู เข้ามาแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย 13,700 คนดูเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ลูกค้าเอ้ย 14,000 คนดูเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยรอแป๊บนึงนะคะ สวัสดี 15,000 คนดูค่ะ 15,300 คนดู ใครเข้ามาแล้วหนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนให้หนึ่งหน่อยค่ะ แหวนทองอยู่ไหนเอาแหวนทองมาแจกหน่อย สักวงไฟตกเชียว อันไหนไม่ได้ใช้ปิดก่อนเลยข้างนอก 15,800 คนดูลูกค้าใครเข้ามาแล้วหนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยใครเข้ามาแล้วฝากจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนให้หนึ่งหน่อยค่ะ ใครเข้ามาแล้วฝากจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนให้หนึ่งหน่อยค่ะ 16,400 คนดูใครจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนมาค่ะ
นี่อะไร เมื่อกี้มันคืออะไร
บอกให้ปิดไฟ ปะ
ข้างหน้า
ไม่รู้ลืม เหมือนกันขอสมุดกับปากกาค่ะ ปากกาน้ำเงินปากกาแดง รัฐบาลไทยงวดนี้เราจะไม่ต้องรีบนะแล้วก็ไลฟ์คุยกันไปเรื่อยๆนะคะ หนึ่งก็จะให้แนวทาง รัฐบาลไทย งวดนี้นะ เป็นงวดประจำวันที่2หวยออกวันที่2เนื่องจากว่าวันที่1ตรงกับวันแรงงาน หวยก็เลยออกว่าเอ้าแหวนทองแหวนทอง ปะแหวนทองน่าจะอยู่บนหัวนอนลูกหรือเปล่าที่มีในกล่องกระดาษ กล่องพัสดุค่ะ
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
รัฐบาลไทยงวดนี้งวดประจำวันที่2เนี่ย หนึ่งชอบที่สุดเลยก็คือ0 1ฟันวิ่งรูดที่0มาล้านเปอร์เซ็นต์1ฟันวิ่งรูดที่0ป้าปิดไฟตรงนี้ก่อนนะเพราะเรายังไม่ได้ใช้อะไรปิดก่อน อ่ะเดี๋ยวแจกแหวนทอง 18,100 คนดูใครเข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์ ใครเข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์นะคะ 18,200 คนดู อ่ะ 19,600 คนดู รัฐบาลไทยงวดนี้หนึ่งชอบมากที่สุดเลยก็คือ0ชอบ0มากฟันที่0 0มาล้านเปอร์เซ็นต์ อันดับแรกเลยต้องพูดก่อนว่า หนึ่งอ่ะเป็นแค่คนให้แนวทาง หนึ่งไม่สามารถอย่างรู้ได้ว่าเลขมันจะออกอะไร ให้แค่แนวทาง ถ้าคุณชอบก็ตามถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลย นะคะให้แค่แนวทางไม่ได้บีบคอบังคับเข็นใจใครมาซื้อไม่ใช่ ชอบก็ซื้อตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านชอบตัวไหนก็อัดตัวนั้น ถ้าตัวที่หนึ่งให้คุณไม่ชอบก็ไม่ต้องเล่นแค่นั้นเองเอาตามที่ชอบนะคะ งวดนี้ขอฟัน0ชอบ0ค่ะฟัน0เน้นเม็ดเดียวเลยคือ08ชอบที่สุดก็คือ08ชอบที่สุดก็คือ08อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวให้แคป ตัวนี้ก่อนป้าขอกระดาษ ให้แผ่นหนึ่งเร็วๆ กระดาษเปล่า ปากกา มายังอีบอล ไปอยู่ห้องอยู่ใช่ หรือว่ายังไม่มา มายัง ให้แคปก่อนนะอันนี้เป็นเม็ดเดียวที่ชอบ เป็นเม็ดเดียวที่ชอบนะคะแป๊บนึงนะทุกคน อันนี้คือเม็ดเดียวที่หนึ่งชอบนะคะ เป็นเม็ดเดียวที่หนึ่งชอบ ชอบมากเม็ดนี้เม็ดเดียว ชอบจริง ชอบเม็ดนี้เม็ดเดียวชอบมากโอ้แป๊บหนึ่งลูกค้าแป๊บหนึ่ง สวัสดี 23,200 คนดู อันนี้หนึ่งให้ถือว่าเป็นเม็ดเดียวเลยนะ เป็นเม็ดเดียวที่ชอบ ชอบตัวนี้ ชอบตัวนี้มาก สวัสดี 23,200 คนดู แต่เราจะไปรัฐบาลไทยก่อน รัฐบาลไทยงวดนี้ขอฟันที่0ใครยังไม่ได้ตัวเน้นเดี๋ยวให้ตัวเน้นนะ ตัวเน้นจะมี3หางทุกงวดนะคะ รัฐบาลไทยงวดนี้ขอฟันที่0เม็ดเดียวที่ชอบก็คือ 08 0880 ชอบมาก 0880 แล้วก็3ตัว ตรง3ตัวชอบ ตัวนี้3ตัวชอบตัวนี้ ชอบมากให้มานานแล้วแล้วก็ชอบมากๆคือตัวนี้ นะคะ แต่รัฐบาลไทยหนึ่งจะมีเน้น3หาง ก็คือจะเน้นให้ว่า เอา ตัวไหนอะไรยังไงนะคะก็คือจะมีเน้นให้3หางว่าเน้นซื้อเนี่ย3หางเนี่ยมีตัวไหนบ้างสวัสดี 23,700 คนดูใครเข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์ มาแล้วค่ะเจ๊บอลมาสวัสดีหน่อยลูก ส
สวัสดีค่ะ
วัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ รอนานเป็นเวลานานแสนนาน
รัฐบาลไทยเหรอคะ
นี่ตัวนี้ รัฐบาลไทยวันนี้นะคะงวดนี้งวดประจำวันที่2พฤษภาคม 2564
เจบอลมาต้องสะเทือนค่ะ
ทุกคนได้ยินใช่ไหมเสียงฟ้าเร็วๆ อ่ะแคปหวยก่อนนะ แคปหวยก่อนแล้วกันทุกคนค่ะรัฐบาลไทยตัวเน้น 25,000 คนดูกูก็หนีเพราะฟ้าลงขนาดนี้กูกลัว ใครแคปแล้วนะคะใครแคปแล้วใครแคปแล้วพิมพ์งวดนี้รวยมาค่ะ ใครแคปแล้วพิมพ์งวดนี้รวยมาค่ะ ใครแคปแล้วพิมพ์งวดนี้รวยมาค่ะ ปิดปลั๊กก่อนดิปิดปลั๊กก่อน ถอดปลั๊กออก ใครแคปแล้วพิมพ์งวดนี้รวยมานะคะใครแคปแล้วพิมพ์งวดนี้รวยมา มีอยู่ ลังหนึ่ง สามหางที่เน้น ใครจะไปเล่นน้ำ เจ๊บอลต้องโดดแล้วค่ะเจ๊บอลนาทีนี้
ฟ้าไม่ได้กันลมไม่ได้กันฟ้า
โอเค ใครจิ้มแล้วพิมพ์จิ้มแล้วขึ้นมาค่ะหนึ่งจะปักหมุดแจกแหวนทองให้หนึ่งวงนะคะ ใครจิ้มแล้วพิมพ์จิ้มแล้วมานะคะจะปักหมุดแจกแหวนทองให้หนึ่งวง ขออีก800คนนะคะลูกค้าจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดหนึ่งจะปักหมุดแล้ว ฟ้าอย่างแรง ฟ้าแบบ อีบอลมาปั๊บฟ้าสะเทือนเลย ลูกค้าขาขออีก800คนนะคะ ขออีก800คน อ๋อมันเป็นแก่นข้างในแบบนี้เว้ย กูได้รู้แล้ว รัฐบาลไทยตัวเน้น ดูสภาพหัวดิ เป็นสิงโตเลยอีดอก
ผู้หญิงผมเยอะเขาบอกเซ็กซี่
เซ็กซี่เลยผัวรำคาญชิบหายเลยเวลานอน
โอ้ยก็โกนค่ะแม่
ผัวแม่งไล่ไปตัดตลอดอะผมอะ
ผมโกนเนาะ ได้ feel ดีเนาะได้ feel ผู้หญิงเซ็กซี่เนาะถ้าโกนอะจริง
เออมึงต้องไป มึงโกนดิ
ๆได้ feel ผู้หญิงอะสิ ถ้าแม่โกนหนูก็โกน
สวัสดี 23,500 คนดูค่ะ เดี๋ยวหนึ่งตรวจดูก่อนแป๊บนึง โอเคแจกเลย ไปเรื่อยๆ มาจิ้มให้คนหนึ่งดิ อาม ผัวดีกว่าผัวมา ตอนแหล่ไปเม้นไอ้เกลือดอก น้องกู เพื่อนรุ่น ชอบตอนแหล่ไปเม้นผู้ชายอีสัตว์เนี่ย ไปเอามาสิ ของกินเบียร์เบอร์มาให้เอามาไป เออเอามาเลย เอามาเลยนั่งกินนี่ ป๊าป๊าขาป๊าป๊าเอากล่องวางเนี่ยเนี่ยเอาของตรงเนี้ยวางตรงเนี้ย ฮะ กินน้ำส้ม น้ำสับปะรด น้ำสับปะรดสีเหลือง
แม่ลาวี
แป๊บนึงลาวีเดี๋ยวเอาให้แป๊บนึง เสร็จแล้วก่อนหนึ่งปิดไลฟ์สดลูกค้าเดี๋ยวหนึ่งจะปิดไลฟ์สดแล้วก่อนปิดไลฟ์สดลูกค้ากด0เคลียร์หน้าจอให้หนึ่งหน่อยค่ะ ก่อนปิดไลฟ์สดกด0เคลียร์หน้าจอให้หนึ่งหน่อย 13,000 คนดูกด0เคลียร์หน้าจอให้หนึ่งหน่อย กด0เคลียร์หน้าจอให้หนึ่งหน่อยค่ะ เดี๋ยวจะปิดไลฟ์แล้วนะทุกคนเพราะว่า ไอ้นี่มาก ฟ้าแรงมาก ฟังนะคะทุกคนฟังแล้วนะคะ ฟังแล้วนะคะฟังนะคะ ใครที่อยากสมัครเว็บพารวยจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดไปสมัครได้เลยนะคะแล้วก็แทงได้เลยนะคะวันพรุ่งนี้นะคะจะมี หวย พรุ่งนี้นะคะจะมีเลขธูปโทษทีค่ะพรุ่งนี้จะมีเลขธูปปู่รัฐบาลไทยนะคะซึ่งหนึ่งจะไปจุดตอน เหม็นไหมนะ จะไปจุดตอนเย็นนะคะหนึ่งจะเดินทางไปจุดตอนเย็นนะคะแล้วก็เลขธูปเนี่ยจะนำมารันให้กับสมาชิกในกลุ่ม VIP ก่อน เลขธูปนะคะจะนำมารันให้กับสมาชิกในกลุ่ม VIP ก่อน นะคะ หนาวมากเลย หนาวมาก น้องไม้ไม่นอนเนี่ยเลยอย่าโผล่ไปนะ
อืม อืม